ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับ เอลิสาส้มสุ่มนะครับ ก็ชื่อ channel เจ๊แกก็โอ้โหสุดยอดมากครับ อันนี้คือเป็นเพื่อนบ้านปะไม่ใช่นะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปผมก็อย่าลืมติดตามเขาด้วยนะครับผม นี่พี่แก channel พี่แกก็จะแบบว่า สอนทำขนมนะ เล่น Minecraft ด้วยนะครับผม Roblox ก็เล่นนะฮะ ก็ใครที่กดติดตามเจ๊แกแล้วก็โอเคนะครับ ก็ มารับชมคลิปของผมได้เลยครับ
Spread it like.
ไอยาชิชาเฮยสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมในรายการคิดคิวเกมเมอร์กับผมทิพย์คุณครับก็โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะครับ เย่ รีวิว mod นะฮะก็ เรื่องของ skin เนี่ย skin ไม่ใช่ skin mod นะ skin ผมเนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คือ เราจะไม่ใช้ skin แบบคนอื่นอีกแล้วนะครับ เราจะมี skin ของตัวเองในการเล่น Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็ นะ สำหรับ mod นี้ผมก็โหลดมาจากNPC Master นะครับ ชื่อว่า Elo อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้นะ ตกภาษาอังกฤษจริงๆนะคะ Elo Tel เปล่า ไม่รู้นะฮะ ก็มันก็จะเกี่ยวกับ mod ของดาบนี่แหละครับ โอ้ยมันแหลกนะ นะครับ มันก็จะเกี่ยวกับพวกดาบนะฮะ เกี่ยวกับดาบนะฮะ นี่เลย นะครับผม ก็จะเกี่ยวกับดาบต่างๆนะครับ โอ้โห มีเยอะมากเลยนะครับผม ให้คุณได้เลือกใช้กันนะฮะ นี่ นะครับผม เดี๋ยวเอานี้ปิดไปก่อนนะ โอเคนะครับ ดาบ mod นี้นะครับก็ ชื่อของคำว่า Elemental หรือสักอย่างเนี่ยแปลว่าธาตุนะครับ ผมก็ได้รู้แล้วครับ คุณเห็นมุมนี้ไหมครับ เนี่ยครับ เมื่อคุณกดค้างครับ มันก็จะปล่อยแบบว่าพลังออกมานะ แบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห โหดมาก นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับสายฟ้าเนาะ ก็ถ้าฟันนะ ถ้าไม่ได้กดตรงเนี้ย ไม่ได้กดตรงนี้ค้างนะครับ ถ้าแบบว่าฟันนะฮะ ก็นี่ เป็นไง รอบเดียวตายครับ ถือว่าโหดมากครับ สำหรับดาบอะไรนี่แหละ <laughs> ผมขอไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมไม่เก่งอังกฤษนะ ตกภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ตอนป.1 ป.2 ไม่ค่อยชอบ เรียนภาษาอังกฤษนะฮะ มันก็เลย เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือดาบอะไรสักอันเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะลอง เล่นให้ดูนะครับเจอหมู่บ้าน NPC ทีนี้แหละสวยเลย นะครับ ก็ <coughs> ถ้ามันแหลกผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า มันแบบว่า อะไรอะ แบบโอ้โห อันนี้ก็คือลอยขึ้นแล้วก็ ตกลงมาไหนขอดูอีกรอบนะครับ มันแหลกเพราะว่าผมใช้ NPC Master กับควบคู่กับเครื่องถ่ายวิดีโอนะ ก็โอเค พอกดอันนี้ค้าง เดี๋ยวดิ ทดลองก่อน กดค้างปุ๊บ มันจะลอยขึ้นไปครับ แล้วมันก็ตกลงมาด้วยความเร็วสูง แคปเมื่อฟันนะไหนลองฟัน ฟันรอบเดียวตายนะครับ ฟันรอบเดียวตาย เฮ้ย ฟันรอบเดียวตายนะ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็เขาเรียกว่า ไหนลองกดค้างดิ ผมก็ไม่เคยเล่น อ๋อ เหมือนเป็นฝนกดนะฮะ เป็นฝนกด เนี่ย มันเป็นฝนกดนะฮะ โอเค เมื่อฟันรอบเดียวมันจะเกิดอะไรขึ้น ตายนะครับ ก็มันคล้ายๆเหมือนดาบเพชรเนี่ยแหละครับ นะ รอบเดียวตายนะ ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้มัน เป็นยังไงไหน ผมลองกดดิ ถ้ากดอันนี้ค้าง บึ้ม ระเบิดครับ นะฮะ เกี่ยวกับระเบิดนะครับผม นี่ ตายไหม ตายนะครับ ถ้าฟันรอบเดียวก็ ไหนไม่มีสัตว์แล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ย ขอเล่นหน่อยเร็ว อยากเล่น เล่นกับพวก NPC ก็ได้ Villager นะครับ ตาย โอ้ย รุนแรงครับ แหม มีแบบว่าระเบิดด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็เกี่ยวกับด้านลาวาซอสนะ ก็ไหนลองดู มันก็ โอ้โห ปล่อยไฟออกมานะ แล้วทุกคนก็จะติดแบบไฟนะ อ๋อ ส่วนอันนี้คืออะไรสักอย่างนะ เรามาลองกันดีกว่านะผม ลองเลย ลุย บึ้ม อันนี้ก็จะเป็นพวกระเบิดนะ นี่ บึ้ม NPC ถึงกับหลับเลยทีเดียวนะครับ ฟันรอบเดียวก็อาจจะตายนะ อันนี้ก็คือ water หรือน้ำนะ ดาบน้ำเหรอ ผมไม่รู้ดิ โอ๊ยโอ๊ย ขึ้นก่อน ติดหัว เรามาลองกับ NPC ตายหมดแล้วเหรอ ตายหมดแล้วจริงอะ่ะ นี่ไง ถ้าเป็นน้ำนะก็กดค้างปึ๊ด นี่น้ำกด เอ้ยทำไมมันเหมือนกับอันนี้เลยวะ เออ อันนี้ก็มีน้ำนะ น้ำกดเหมือนกันนะ ผมก็ ฟันทีเดียวก็ เฮ้ย ไม่ตายเว้ย เฮ้ย ถือว่าสุดยอดนะ อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย แอร์เหรอ มันอ่านว่าแอร์หรืออะไรนี่แหละ กดไปอ๋อ เอ๊ะมันเหมือนกับอันนี้เลยนะ มันแบบว่า เหมือนแบบว่าต้องเอาไปอัปเกรดกันแบบเนี้ยนะ มันก็จะบินขึ้นมาแล้วก็ตายนะ มันก็จะเกี่ยวกับธาตุ อันนี้ก็เกี่ยวกับธาตุไฟนะ นะ เหมือนจะมีธาตุหินดินแร่อะไรแบบเนี้ยนะ ไม่มีสัตว์อะไรให้ลองอีกแล้วเหรอ อยากลอง เร็ว Help me What สงสัยมันกลัวเราหายไปหมดเลย เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยนะก็ อันนี้ก็เกี่ยวกับไฟนะ ลองนี่มันก็จะปล่อยคลื่นไฟออกมานะ นี่ นะ โอเค นะไหนลองกับแกะก่อน นะครับลองกับแกะนะ กดค้างฟึบ อือหือ ไม่ตาย แค่ติดไฟนะ แล้วก็ฟันรอบเดียว นี่ แกะก็ยังไม่ตายแค่ติดไฟนะครับ มันก็จะเรียง damage กันนะฮะ โอเค นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ